สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะมาผัดหัวไชโป๊กันนะคะ ก็หัวผักกาดนะคะ จะซื้อผักกาดเค็มมาหรือจะซื้อผักกาดหวานมานะคะ หั่นเป็นแว่นหรือจะหั่นเป็นฝอยก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปผัดใส่ไข่กันนะคะ ไปดูกันค่ะอ้ออีกอย่างนะคะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ ถ้าเราซื้อเป็นแว่นๆมานะคะ ล้างประมาณ 4 5 6 น้ำนะคะ เพื่อให้ความชื้น หรือว่าอาจจะมีอะไรติดมาด้วยนะคะ ก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วค่อยไปผัดนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมันกันนะคะ เป็นน้ำมันพืชนะคะ จะใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้นะคะ ตามแต่ถนัดของเรานะคะ ในความชอบของเราเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงสับ ใส่ผัดให้หอมนะคะ ให้เขาหอมแล้วเราค่อยใส่ผักหัวไชโป๊นะคะ ส่วนไข่นี้ใส่ทีหลังนะคะ ก็คือผัดหัวไชโป๊ให้สุกอีกครั้งนะคะ เพราะหัวไชโป๊นี้ที่เขาจะหมักเค็มหรือจะหมักหวานก็ จะเป็นการดิบทั้งนั้นนะคะ เราก็จะมาผัดให้สุกนะคะ อันนี้ก็กินกับข้าวต้มนะคะ กินกับข้าวต้มกุ้ย ที่เขาจะมีหลายๆอย่างเป็นเครื่องเคียงนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมนี้จะชอบกินผัดหัวไชโป๊นะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่เราปรุงไว้หวานนะคะ ก็จะทำให้กินแล้วเรียกว่าสดชื่นนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อลองทำดูนะคะ ตอนนี้หอมเริ่มเหลืองเราก็จะเอาหัวไชโป๊หั่นเป็นแว่นนะคะ อันนี้ไม่ได้หั่นเป็นฝอย จะมีทั้งฝอย จะมีทั้งแว่น เราจะซื้อสำเร็จหรือเราจะมาหั่นเองก็ได้นะคะ หัวไชโป๊ทำกินได้หลายอย่างนะคะ เอามาต้มกะทิก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะ คนเชื้อสายจีนจะชอบนะคะ คนเชื้อสายทางอีสานก็มักจะไม่ค่อยชอบรับประทานนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสที่ออกหวาน ออกจืดออกหวานนะคะ ไม่มีเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ ผักกาดนี้ทำได้หลายอย่างนะคะ ไปทำยำก็อร่อยนะคะ เราจะผัดเขาแบบนี้นะคะ ผัดจะเรียกว่าเนื้อเขาเนี้ยเกรียมนะคะ เพื่อให้เนื้อหัวไชโป๊เราเนี้ยให้คายน้ำออกมานะคะ เราถึงจะใส่ไข่นะคะ นี่ค่ะ ก็อีกสักครู่นะคะ ค่อยใส่ไข่ ตอนนี้เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะใส่แค่สองฟองเท่านั้นเองนะคะ จะไม่ใส่เยอะนะคะ บางคนชอบกินไข่ด้วยก็จะใส่เยอะนะคะ อาจจะมีเห็นสีออกจะเป็นเกรียมๆหน่อยนะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมชอบกินแบบนี้นะคะ ถ้าไม่งั้นก็ ผัดแล้ว เอาไว้ค้างคืนแล้วก็มาอุ่นใหม่ตอนเช้านะคะ เพื่อให้ เขาแห้งนะคะ แห้งถึงจะกินอร่อยนะคะ พอเขาเริ่มแห้งเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้แล้วแต่ตามชอบนะคะ ใครจะใส่หวานมากหวานน้อย อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเคล้าไปนะคะ ก็ ลดไฟลงมานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลจะทำให้ ไหม้เกรียมดำดูไม่น่ากินนะคะ ให้แค่เหลืองๆพอนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วลองชิมนะคะ ถ้าเขาเค็มแล้วไม่ต้องเติมน้ำปลาหรือว่าเกลือนะคะ สำหรับบะไลของพยอมจะไม่กินเค็มนะคะ ก็จะไม่ใส่นะคะ อันนี้ผัดแบบนี้จะไม่ใส่ชูรสนะคะ ถ้าใครจะกินก็ไม่ต้องใส่ชูรสนะคะ เพราะว่า ผักกาดหวานนี้เขาจะหวาน มาในตัวถึงเราจะล้างก็ยังจะมีรสหวานนิดๆนะคะ แล้วก็จะมีเค็มหน่อยๆอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นรสที่กลมกล่อม แต่เรามาเพิ่มไข่เราก็เลยใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนะคะ เพื่อให้รสชาติเขาจืด จาก ตัวผักกาดนี้นะคะ อันนี้รู้สึกว่าชิมแล้วไม่มีรสเค็มเลยนะคะ เดี๋ยวใส่นิดนึงนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ แล้วเราก็รีบคนคลุกเคล้านะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทั่วกัน คือไม่ใส่มากนะคะ แล้วก็จะรอให้เขาค่อยๆเกรียมลงไปนะคะ ความหวานจากน้ำตาลที่เราใส่เมื่อกี้นี้เขาก็จะซึมเข้าไปในผักกาดนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้พอเขาผัดแห้งลงนะคะ เขาก็จะมีความสีเข้มขึ้นมานะคะ จากน้ำตาลที่โดนไฟโดนความร้อนนะคะ ก็จะคล้ายแบบคล้ายๆจะไหม้จะเหลืองเวลาเราเคี่ยวนะคะ ก็จะได้สีสันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานกันนะคะ เริ่มแห้งลงเยอะแล้วนะคะ อันนี้กินกับข้าวต้มหรือว่าข้าวซาวน้ำ จะอร่อยนะคะ เพื่อนๆกินเป็นกันหรือเปล่าอะคะ ข้าวซาวน้ำ นี่ค่ะ จะอร่อยมากๆนะคะ คนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาถึงจะกินเป็นนะคะ เพราะว่าท้องถิ่นอื่นก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะกินเป็นกันหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดหัวไชโป๊ใส่ไข่นะคะ อาหารบ้านๆของคนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ กินกับข้าวต้ม หรือจะกินกับข้าวซาวน้ำก็อร่อยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยาก กินแล้วไม่อ้วนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ